สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พาเดินกินลมชมวิวรอบๆเมืองกันนิดหนึ่งนะคะ แต่ละวันก็แบ่งสรรปันเวลาเดินออกกำลังกายกันค่ะ เจออะไรก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ช่วงนี้ดอกไม้ก็กำลังงามเหมือนกันจ้า ด้านหน้านู้นค่ะ ด้านนี้คือลานด้านหน้าโรงพยาบาลประจำเมืองนะคะ ดอกไม้กำลังสวยงามเลยค่ะ ใครอยากรักษาดีก็ต้องเข้าด้านนี้ค่ะ โรงพยาบาลใหญ่ประจำเมือง ประจำภาคตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ โรงพยาบาลใหญ่ค่ะ ใครอยากจะเสี่ยงโชคก็เชิญได้นะคะ ด้านหน้านู้นคาสิโนค่ะ ใครเข้าไปเสี่ยงแล้วหัวใจจะวายก็เข้ารักษาหน้าด้านนี้ได้เลยค่ะ โรงพยาบาลค่ะ อยู่ตรงข้ามกันนี่เลยนะฮะ พาทุกคนข้ามมาเดินชมดอกไม้รอบๆกันนิดหนึ่งนะคะ รถทัวร์ก็วิ่งกัน ช่วงนี้ก็ใกล้จะเลิกงานของผู้คนนะคะ รถทัวร์ก็สวนกันไปมาค่ะ นี่แหละค่ะ การข้ามทางม้าลายนะคะ คนอยู่ไกลขนาดไหน ถ้ารถทัวร์ถ้ารถยนต์เขาเห็นคนใกล้จะข้ามเขาก็จะจอดสนิทกันทันทีเลยนะคะ เขาจะรอให้คนข้ามกันเสร็จก่อนค่ะ ไม่เหมือนทางบ้านเรานะคะ เจอบ่อยมากต้องวิ่งกันสนั่นขนาดทางม้าลายนะคะ เอานี่แหละค่ะ ชมดอกไม้งามๆแถวๆหน้าโรงพยาบาลหน้าคาสิโนของเมืองนะคะ ส่วนมากก็เดินออกกำลังกายกันทุกวันค่ะ ไปโซนทางนู้นทีทางนี้ทีวันนี้ก็เดินแถวๆกลางเมืองนี่แหละค่ะ พาชมบรรยากาศรอบๆแถวหน้าโรงพยาบาลนิดหนึ่งนะคะ สำหรับโรงพยาบาลนี้โตโต้ก็เคยเข้าตั้งนานแล้วค่ะ 2-3 ปีก่อนนู้นเลยค่ะ สวยงามขนาดไหนขึ้นชื่อว่าโรงพยาบาลก็ไม่มีใครอยากจะเข้านะคะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆค่ะ สำหรับดอกไม้ด้านหน้าโรงพยาบาลเขาก็จะเปลี่ยนทุกฤดูนะคะบางฤดูก็ดอกไม้ชนิดอื่นค่ะแต่ช่วงนี้ก็ดอกไม้พวกนี้บางปีก็จะเป็นดอกทิวลิปทั้งสวนทั้ง สวนหย่อมนี้เลยนะคะ เดินกินลมชมวิวรอบๆเมืองด้วยกันนะคะ กินลมชมวิวแถวด้านหน้าโรงพยาบาลเสร็จแล้วก็จะพาทุกคนเดินเข้าไปทางเมืองนะคะ ช่วงที่ผู้คนกำลังเลิกงานค่ะจักรยานก็จะเยอะหน่อยนึงนะฮะ ผู้คนก็รอรถเมล์กันเป็นแถบเป็นแถวค่ะ โรงหนัง อยู่ด้านหน้านู้นค่ะโรงหนัง โรงหนังข้างๆนี้เปิดใหม่นะคะโตโต้กับพ่อใหญ่ก็ยังไม่เคยมาเลยค่ะ หนังพวกของฮอลลีวูดต่างๆนะคะ สักวันก็ว่าจะมาดูกันอยู่ค่ะ ที่เป็นรอยตามพื้นนี่คือหมากฝรั่งนะคะ ถ้าเป็นทางประเทศสิงคโปร์ดีเลยค่ะเพราะว่าเขาไม่สามารถมีหมากฝรั่งหรือว่าคลายหมากฝรั่งได้ค่ะ พื้นสกปรกมากด้วยหมากฝรั่งทั้งนั้นนะคะ แต่จริงๆทั่วไปฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เขาก็ดูแลดีนะคะ ด้านหน้านู้นมีตลาดนัดนะคะ วันนี้คนเยอรมันก็หยุดงานกันส่วนมากเมืองนี้ก็ติดเขตเยอรมนีค่ะ เขาก็จะเปิดเป็นตลาดนัดบ้างตลาดนัดพิเศษบ้างขายอาหารการกินบ้าง คนเยอรมันชอบกินอาหาร พวกปลาทอดซื้อของเมืองนี้ค่ะ เดินเดินเดิน เดินออกกำลังกายรอบเมืองกันค่ะทุกคนค่ะ วันที่มีตลาดนัดคนก็กินโน่นนี่นั่นแล้วก็ลมปั่นด้วยกระดาษ เศษขยะก็จะเห็นกันบ้างตามลานนะคะทุกคนค่ะ ตลาดนัดก็ใกล้จะเก็บแล้วค่ะตอนนี้โตโต้เดินกับพ่อใหญ่เรา จะ5 โมงเย็นแล้วนะฮะ ร้านขายปลากำลังเก็บกันสนั่นหวั่นไหวค่ะ วันหลังนู่นแหละค่ะจะพาทุกคนมาชมตลาดนัด ว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ วันนี้ก็พาเลาะๆแถวนี้ก่อนค่ะ เฉียดเฉียดตรงนู้นตรงนี้ไปก่อนนะฮะ ร้านขายดอกไม้ค่ะ สวยงามดอกไม้เมืองหนาว ผ่านทีไรก็สวยค่ะ ชอบที่สุดก็คือร้านขายดอกไม้นี่แหละค่ะ ไปจ้า เดินวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเข้าบ้านแล้วนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวก็จะเข้าบ้านแล้วจ้ะ ถ้าวันไหนมีตลาดนัดก็จักรยานเยอะช่วงนี้คนเลิกงานด้วยคนก็จะแวะมา ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่ามาห้างร้านมาซื้ออาหารการกินนะคะ สัญจรรอนแรมด้วยจักรยานประเทศเนเธอร์แลนด์ ฮอลแลนด์นะคะ ประเทศแห่งจักรยานทางจักรยานก็จะเชื่อมกันทั่วประเทศค่ะ ห้างใหญ่ก็อยู่ด้านหน้านู่นนะฮะ พ่อใหญ่ก็เสื้อแดงๆนี่แหละค่ะจะเข้าบ้านกันแล้วนะคะ ร้านขายปลา ลมก็กำลังแรงแล้วค่ะอากาศก็อยู่10 องศาค่ะวันนี้ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปจ้า เดี๋ยวก็จะเข้าบ้านก่อนค่ะบ้านก็อยู่นู่นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Altijd de hele dag rond hier.
I dare you to fix me.
Misschien werkt ze 2 of 3 dagen.
I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving.
Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly?